สวัสดีค่ะ I Me My Mine หาความสุขง่ายๆ สไตล์เราเอง วันนี้จะมารีวิวซีรีส์ไทยเรื่อง Bangkok Breaking มหานครเมืองหลวง เป็นแนว action drama และอาชญากรรม มีทั้งหมด 6 ตอน หาดูได้แล้วที่ Netflix ก่อนอื่นเลยขอรีวิวก่อนไปฟังเรื่องย่อกันนะคะ ดูจบแล้วรีวิวได้ เราขอรีวิวในความรู้สึกส่วนตัวในมุมของคนดู และไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำหนังนะ ถ้าโดยส่วนตัวเราชอบหนังเรื่องนี้ ไม่รู้ว่าคิดไปเองไหม แต่เรารู้สึกว่าการตัดต่อและภาพ CG ของหนังไทยเรื่องนี้ทำออกมาได้ดี และแตกต่างจากหนังไทยที่เราเคยดู สำหรับนักแสดงขอชื่นชมทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนำ นักแสดงสมทบ หรือแม้กระทั่งนักแสดงรับเชิญ ทุกคนแสดงได้ดีมากๆ acting ดีเนียนตาเล่นดีทุกคน หลายคนในเรื่องเราอาจจะคุ้นตากันดีว่าเป็นนักแสดงมากฝีมือ ส่วนคนอื่นที่เราไม่ค่อยคุ้นตาก็เล่นดีจนต้องปรบมือให้ เพราะปกติหนังไทย ถ้าไม่ใช่นักแสดงหลักก็มักจะเล่นออกมาแบบแข็งๆ แต่เรื่องนี้ย้ำอีกครั้งว่าเล่นดีทุกคน เส้นเรื่องเน้นไปที่เรื่องราวของมูลนิธิกู้ภัย คนอื่นอาจจะมองว่าเราโลกสวย แต่เรายังมีความเชื่อว่ามีคนส่วนน้อยที่หาประโยชน์จากการเป็นอาสากู้ภัย แต่อีก 99.99% ทุกคนที่มาเป็นอาสากู้ภัยทำด้วยหัวใจและจิตวิญญาณจริงๆ และหนังเรื่องนี้ก็กล้าเอาประเด็นนี้มาเล่น ปกติถ้าทำหนังเกี่ยวกับอาชีพหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่ง ก็มักจะมีดราม่าตามมาไม่มากก็น้อยเสมอ สำหรับบทถึงแม้จะไม่ได้รู้สึกว่ามีความเฉียบคมเท่าไหร่ แต่ก็ไม่แย่นะ เข้าใจง่าย ลื่นไหลดี ดูได้เรื่อยๆ หรืออาจจะเป็นเพราะมีแค่ 6 ตอน ทำให้หนังต้องกระชับก็เป็นไปได้ อันนี้เราคาดเดาเอาเองนะ แต่ขอติตรงที่เราไม่อินกับความโรแมนติกของพระนางเท่าไหร่ และเนื่องจากตัวละครแวดล้อมเยอะ ทำให้ทุกตัวละครต่างมีปมปัญหาของตัวเอง แต่จุดหมายของหนังก็คือการเปิดโปงตัวการใหญ่ หนังก็ค่อยๆตบเข้ามาในทางได้ในที่สุด แม้จะรู้สึกขาดๆเกินๆไปนิดนึงก็เถอะ การแต่งหน้าโชว์แผลโชว์งานผิวและ continue ได้ไม่สะดุดตา ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเอ๊ะอะ เช่นฉากที่โดนต่อยพอตัดกลับมาหลังจากนั้น ก็ยังเห็นมีรอยช้ำบนใบหน้าเป็นต้น ฉากอุบัติเหตุหรือไฟไหม้เราว่าทำออกมาได้ดีมาก ถ้าเทียบกับหนังไทยในยุคก่อนๆ เอาเป็นว่าโดยรวมเราภูมิใจกับหนังไทยเรื่องนี้นะ และอยากให้ทุกคนลองไปดูกัน เรื่องย่อเป็นเรื่องราวของวันชัย ชายหนุ่มจากต่างจังหวัดที่เดินทางเข้ากรุงเทพมาเพื่อหาพี่ชายที่ไม่ได้เจอกันมาเป็นเวลานานแล้ว แต่วันแรกที่เขาเข้ามาถึงกรุงเทพ เขาต้องเจอกับอุบัติเหตุครั้งใหญ่ และในอุบัติเหตุครั้งนี้เขาได้สูญเสียพี่ชายไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่วันชัยรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากล หลังจากนั้นเขาเริ่มเข้าไปพัวพันกับมูลนิธิกู้ภัยทั้งสองมูลนิธิ เพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับพี่ชายของเขา และสุดท้ายมันทำให้เขาเข้าไปเกี่ยวพันกับเรื่องอันตรายและดำมืดบางอย่างที่ยากจะถอนตัว วันนี้สามารถหาดูได้แล้วที่ Netflix เท่านั้นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะ I Me My Mine หาความสุขง่ายๆ สไตล์เราเอง อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ